ห้องดังดังๆข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง
เอาใหม่ไหมไอ้รอบนึง
ไอ้นั่นอีกอันนึงอะไรนะเพลงอะไรนะ
เฮ้ยมันไม่ครบ
เพลงอะไรวะที่มันเต้น
เฮ้ยมันไม่ครบไอ้แสงเต้นดี
ไม่เอาแล้วไอ้แสงอ่ะ
แน่ เฮ้ยมันแถวมันไม่ยาว เออ
มันต้องเรียง
จานครบยัง
ให้น้องจานให้เราอันหนึ่ง
ก็เรียงขนาดเรียง
จาน
ไอ้นี่
อยู่นี่
กินข้าวไม่ได้กินข้าวมาเยอะ
จาน ไม่งั้นก็เรียนเธออยู่ข้างล่าง
แต่งจะช่วยลูกหนึ่ง
แต่นี่พอสูงขึ้นแล้วมันวางไม่ได้ไง
เออว่ะ
พอเราไม่หล่นลูกนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ก็ตามแถวของเขาเนี่ย
อาหารเจเลยเหรอ
ไปเรื่อยๆ
ข้าวผัดที่ไม่ใส่ น้องมาน้องนั่งไหนอะ
เนี่ยนั่งเนี่ย
นั่งหัวโต๊ะเหรอ
นี่เก็อี้มีอ่ะใครเอาหลอด ใครเอาหลอด
ห้าคนพอดีเลยใช่ไหมล่ะ
ข้าวผัดใคร
พี่น้องเหรอ
ข้าวผัดอายาอายามัน
กินข้าวผัดอะไรนี่จะต่อไปนี่
แกงคั่วหอยขม
ทำไมเอาหลอดกันนะทีนี้เอานี่ต่อข้างหน้า
ถูกไหมเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เอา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 เผือกไปตรงกระเจ๋ว
คนนึงกินอะไรไหมวะ
ปลาเผามาเออ
อ่ะ
อันนี้ก็ไปแล้วอันนี้ของเรา
อ้อมอ้อมชอบอ้อมชอบอยาก
อ่ะอ่ะอ่ะเรียงเรียงไปเอออ่ะใครเอาไม่ถึงอะไรก็อ่ะเรียงตามนี้ตามยาว
ไปอีกกับข้าวยังไม่หมด
เออ
อืมหอยเนื้อเนื้อ
ใครเอาก็
จากข้าวนี่
แต่ตัวไม่ใหญ่
นี่เยอะเลย
เขาขยันแก่เนาะ เขาต้มไง ต้มแล้วก็แข็ง
มันไม่ติดกันเลยน้อง
เดี๋ยวนี้เขามีขายแบบนี้ด้วยแกะมาเสร็จ
กินกันไม่หมดเลย
สองสามสี่สองสามสี่ห้าผักตัด
อะ
อ่าอ่าปลาเผาลงนี้สิตัวหน่อย
เอามาเอามาปลาวางนี่ได้
เผลอไปเลยจะทำไงอะเลี้ยงยังไงดี
อะจุดสิเห็นไหมนะจุดหน่อยจุดหน่อย
พี่ต้อยเขาไป
เอาก็จุดสิ
ไปแล้วไปแล้ว ทั้งหมดกี่คนไงตัดพี่ต้อยไปคน
จุดเทียนเยอะระวังนะดูในคลิปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจ่ายให้ ออมนับดิออมนับ
เนี่ยก้มไปเป่า
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ที่หลังที่เป่าเทียนก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวร้องเพลงก่อนดิ
อะเลยอะจุดทีละ
เออร้องเพลงก่อนเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอพี่ต้อยมีความสุขนะคะ
ขอให้ความสุข สุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
สวย
สวย
สวยเลย
สวยเลย
อยู่อยู่ไปเที่ยวกับน้องๆอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
มานี่ให้มาย้ายกลับไปทุกๆคนเลยนะ
สาธุเอาแค่รวยเท่าพี่ต้อยพอ
สา ธุ
สาธุเลยเลยรวยกินได้เลย
อ้าวนี่
อากิน
อ้าวใครกินแล้วก็จะเล่นรวยๆเหมือนพี่ต้อย
หอยหอย เอาจิ้มได้ด้วยนะเนี่ยเทียนเนี่ยได้ด้วย
อะแกอะ แกอะ
ได้
สอน
น้ำตาล
ไอ
เอาพ่อมอยากกินเอาพ่อเอาพ่อมึงกินเอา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 ป้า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 เอาพี่เปียกพี่เปียก
นี่ยังกินเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้พี่แหม่มอะ
จะให้ถ่ายรูป
อะเนี่ยเอา
เอาถึงปากพี่ถึงปากพี่
ใส่ใส่ใส่ด้วยป้อนเลยเรา ไม่เคย เอาป้อนเอามาใส่ถ้วยให้ให้ป๋า
ขนมไหนแล้วมันเหมือนกันไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้
ใส่ถ้วยให้ป๋าหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
พี่
วันนี้เป่าสอง
ไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยวแย่งๆกันได้โอ้โหดูดิ
ร้านเลยนะเนี่ย ไปพิซซ่าร้านหนึ่งวันใช้แสง
เหรอ เหรอ
พอคนละคำก็พอแล้ว
จะป้อนไป อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยอ่ะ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 โอ้โหเอาไปใต้ป้อน
อาเจ้าภาพ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไอ้อู้นะกินเยอะเลย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาช็อตเด็ดช็อตเด็ดเอาดูหน่อยที่น่ะโอ้โหเขาป้อนกันน่ะจะไปดูอีหาทำไมล่ะ ไม่ฉาหรอก
อะไรอะ
ถามว่าไปอะไรไม่ถามได้ยังไงล่ะ
อ้าวแล้วเราจะก้าวไปด้วยกัน
เออเราเราจะก้าวไปด้วยกันอ่ะอ่ะเร็วเร็วไปตุนอยู่ไหนล่ะมา
เอามาเก๋มากเก๋มาก
กี่ลูกกี่ลูกมันสะพายตรงไหนวะ มันสะพายตรงไหนวะ
เดิมพันถามกูรู้
ถามเบอร์กูรู้แล้วอะไร
เอาแกะเลย แกะเลยชอบเปล่า
ไอ้ต้อยมันตามแค่ยังไม่น้อมถามเลยเช้าใส่ใจ
รู้เลยแกะดิ ไอ้แมมแกะแมมแกะ
แต่เลยนะอยากเผือก
แกะเลย
อยากเผือก
อยากเปลือก คนละร้อย
อะไร คนละร้อยป่ะอืม
เออ และ
แชร์
ที่ที่ที่ให้เนี่ยเราจะก้าวไปด้วยกัน
ขอแชร์หนึ่งพันเอาไหม
อ่าเปิดแล้วตรงปกเปล่า
ก่อน
เออพูดดีว่ะเพื่อนพูดดีว่ะ
เอาให้ด้วยเดี๋ยวไปเอาในรถ
เนี่ย ไปไหนเราก็จะก้าวไปด้วยกัน
เราจะก้าวไปด้วยกัน
เดี๋ยว
กระเป๋าเยอะแล้ว
อาหารอาหาร
ไม่เอาพี่ต้อยหยุดก่อน
ไม่ต้องพี่ต้อยหยุดอยู่เฉยๆเก็บวันนี้จ่ายเยอะแล้วเก็บเดี๋ยวน้องๆเลี้ยง
กับพี่ต้อย
เดี๋ยวน้องๆหารกันเลี้ยง
ค่าแท้ใครไปก่อน
อันนี้ของหนู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กดได้ไหมกดได้ใช่ไหม
มันกี่คนวะ
หารไอ้อู้
ไม่รู้อะ
หนึ่งเดี๋ยว
เพราะว่าภาพภาพไม่กิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยไง
ไม่ต้องนับพี่ต้อยเหลือเท่าไหร่เอาสิบห้า
สาม
ไปไม่
ก็เลยไม่รู้แต่แตะไปเฉย
ไปกระโบเลยไหม
แต่มันก็น่าจะขึ้นนะนะ
ไม่ต้องหารป๋าเอก
ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอะไม่เอาหาร ไม่เอาไม่ต้อง
ชอบป้าไม่รู้
ไม่ต้องเอาปากเขาพี่เก๋แล้วมาไกลแล้วพอแล้ว
อ่ะเปียกเปียกถ่ายดิเปียกถ่าย
มาไกลแล้ว
แต่
สีสะเกต
โอ้ยไอ้น้องมันรู้ใจผู้คนโอ้โห
พันห้าพันเก้า
โอ้โห
โอ้โหพี่ต้อยสีถูกใจสี
ชอบเปล่าชอบเปล่า
สวยมากสวยมาก
เออสวยสวยสวย
ใส่รองเท้าแบบนี้ไม่ใช่สี่สิบ ฮะ
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เท่าไหร่สาม
เจ็ดสามแปดลองก่อน
อ่ะได้
ลองลอง
ลองก่อนไปเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนได้พี่ต้อย
วันงานไม่เอามาวะ
สี่สิบมันจะใหญ่
แต่แต่มันกระชับ
ใส่ของ
ของหนูสองคน
พี่ต้อยมันพอดีนะเนี่ย ต้องต้องเล็ก
ไปลอง
ไม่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 
กว่านี้หน่อยไม่หรอก
สวมก่อน ได้ไหม
มันเย็นมันก็พอดีแล้วนี่พี่ต้อย
ไม่